ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กันแล้วอยู่กับบ่าวมีและก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สวัสดีครับ ไปหาซันโวหนูกันพี่น้องผม กองข้าวเก่า บ่วงหม่องเก่า ไปหาสักปลา ไปลุย ไปไล่ ไปล่ากัน <coughs> หมานบ่หมานอย่าว่ากันพี่น้อง ก็คือจั่งบ่าวมีบอกแล้ว บ่ได้อย่างใดก็ได้อย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไป แนวอยากแนวกินเฮาต้องหาพี่น้อง อีเกิ่งก็ขึ้นส่ำนี้เด้อครับเด้อ ใกล้สิเป็นเดือนมืดไปเรื่อยพี่น้องผม <coughs> หม่องเก่าของเก่า ข้าวของเก่าพี่น้อง ได้ 10 กว่าตัวแล้ว อยากได้ให้มันถึง 20 ตัวสิได้บ่นะครับเนาะ ไปลุ้นกัน ไป โอ้ มื้อนี้บ่เห็นจักกอง บ่ติงจักกอง กองเข้าเบิด กองเข้าเบิดอยู่สามกอง นอกนั้นนิ่งพี่น้อง นิ่งไปเลย ไป ออกท่งออกท่าบาดนี้ ออกท่งออกท่าพี่น้องผม ไปต่อพี่น้องผม บุญจันทร์ก็อยู่เมืองนอก หานำกันบ่ได้ นิ่งอีหลี ว่าหั่นกองเข้าเบิดอยู่ แต่ว่านิ่งแบบบ่แคกบ่คากบ่ฮ้อง อีกอีกจูดจูดบ่มีเลย โอ้ มันดับอีหลีบ่พี่น้อง ไปพี่น้องผม <laughs> นี่แหละ บ่แม่นตี 4 กว่าแล้วบ่ มาจักดอกกันนะ หมาน หมาน จึกจึกจึก จึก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  บ่เห็นจักตัว อื้อหือ มีแต่ปลาเข็ง โอ้ ปลาเข็งใหญ่ บ่ได้ บ่เป็นหยัง ไป ยามบ่วงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ยามบ่วงก่อนดีกว่า ยามบ่วงก่อนดีกว่า ไป ถิ่มไว้นี่ละ ลุย สนูวาวผู้ใด หนูแล่น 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 แล่นมานี่ละ ว้าว ว้าว หนูแล่น หนูแล่นมานี่แหละ เห็นกันจังๆ เห็นกันจังๆ มันมีฮูอยู่ติพี่น้อง แล่นมานี่คักแหม อยู่ไสได้วะ แล่นอยู่โพรงนั่น กุ้ยตุ้ยกุ้ยตุ้ยมา บ่าวมีแล่นลัด บ่าวมีแล่นลัดเข้ามานี่หายเลยพี่น้อง เดี๋ยว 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 ไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งก่อน เป็นไปได้จั่งใดบ่หนูเสีย บ่าวมีย่างมานี่เนาะ นี่บ่าวมีกำลังสิลงนี่ นี่ละ แล่นควกๆ ไปหั่น เดี๋ยว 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 คันมีฮูอยู่นี่มันก็เข้าฮูหั่นแหล้วพี่น้อง โอ้ย มีฮูพี่น้อง นั่นฮู ว่าแล้ว บ่วงพานบ่ พานบ่วงพร้อม โอ้ย เข้าฮูเสยพี่น้องผม เข้าฮูเสย <laughs> เออ เอ้ย ขอจังๆ จักดอกของไข่เนาะ เสียดายเด้ แล่นประจันหน้ากันแล้วมันตกใจ มันแล่นกุ้ยตุ้ยกุ้ยตุ้ยเลย <laughs> แล่นไล่กันกลัวๆ บ่าวมีว่าสิยามบ่วงหลังสุดท้าย ว่าที่นี่หนูมันห้อมหากินไอ้ปูอยู่ไอ้ฮิมสา มันพ้อมันก็ตกใจ บ่าวมีก็ตกใจ บาดกระโพกใส่บ่ทัน บาดที่นี่มันแล่น แล่นไปจอดอยู่ปากฮูก็เฮ็ดหยังบ่ได้ มันก็เข้าฮู หนูเท้าพอดี พอดีขั่วพี่น้อง คันสิขั่วก็พอดีขั่วเลย ไป <laughs> นี่แหละ คาดจังว่าสิบ่ได้พานบ่วง ก็เลยเอาไปดักไว้ปากรู เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งกันว่ามันสิถืกบ่ถืก หาปลาต่อพี่น้อง นี่แหละ คาดมันสิบ่ทันตาย แต่ว่าบ่รอดแท้ ล็อกเป้าแล้ว ไป ต่อ มันต้องมีล่ะหนู แต่ว่าเฮาสิโทมบ่โทมพี่น้อง ใส่สมวกนี่ล่ะเป็นอาวุธ ฮกกะดอก บ่มีจั่งใด นี่คลอง โอ้ย เดี๋ยวหาบ่วงมาใส่พี่น้อง นี่คลอง มันฮก มันอยู่ในนี่ละ โอ้ นี่คลองหนึ่ง โอ้ หมู่นี่คลองมัน ว้าว ว้าว โอ้เย เห็นปลาค่อตัวเดียวนะ อยู่เลิกโพด อยู่เลิกโพด คิดว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่ถืก สิเฮ็ดให้มันตื่นซื่อๆ พี่น้อง นั่นปลาค่อตัวนั้น มันก็ฉลาด มันลงเลิก <laughs> นี่ นั่น นั่น เฮ้ย ว่างหันอยู่นี่ กำลังสิซัลโวแล้วนี่ โอ้ย บ่ได้กินหยังเด้อมื้อนี้ โอ้ย ตายพี่น้อง สิบ่ได้อิหยังจักโต สิเอาอิหยังลงให้พี่น้องเบิ่งละบาดนี้ โอ้ นั่นปลาค่อ ถึงบ่วะ ถึงบ่วะ โอ้ แล่นมาพี้แล้ว แล่นมาพี้แล้ว โอ้ ปู้น อยู่เลิกๆ ปู้น ป่นอิ่มอยู่ตัวนี้ คันได้ คันถืกเด้นี่ เนี่ย ไปอีกล่ะ อ๋อ บ่ถึงพี่น้อง คันแนวนี้ บ่ถึง บ่ได้กินดอก มันผู้ใดสิไปแม่นปานนั้น บ่แม่นแคทเอาเว้ย นั่น บ่ถืก เอาจั่งใดดีเฮาพี่น้อง จั่งสิได้ปลาไปป่นจักตัว มันคืออยู่เลิกคักแท้ นี่ตัวหนึ่ง มันอยู่เลิกโพด บ่าวมีว่าบ่ถืกเด้ มันต้องดึกสมวกลงไปอะ นั่น นั่น โอ้ย บางกะโพกสั้นโวก็บ่ได้นี่ คันเลิกแนวนี้ กวนมันขึ้นมา มันสิขึ้นบ่ ไปบ่ ไปบ่ ไปอยู่ แต่ว่าไปไส โอ้ นี่ นี่ มันสิไปถืกมันซ้ำบ่ แดดขึ้นมาพี้ แดดขึ้นมาพี้ ยามบ่วงพี่น้องผม นิ่งๆ ดีๆ อยู่ ย้ายกันนะ ย้ายไปใส่ทางอื่นกันนะ โอ้ หลังนี่หาย หลังนี่หายพี่น้อง นี่หลังอยู่นี่หายนี่ นี่ปักไว้นี่เนาะครับเนาะ ปักไว้นี่ นี่ไม้ มันมีฮอยของถืกอยู่นี่ ประเด็นสำคัญ เดี๋ยว คิดว่าแมวนั่นแหละ นั่น เห็นว่าฮอยถืกนี่ ฮอยของ เบิ่งก็ออกว่าหนูถืกพี่น้องนี่ เบิ่งก็ออกว่าหนูถืก ประเด็นสำคัญคือมันไปไสบาดนี้ มันสิไปไส บ่าวมีว่าแมววะ บ่าวมีว่าแมว โอ้ เรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง มื้อวานได้ตัว แมวพี่น้อง คันแนวนี่ เรียบร้อยแล้วนี่ หมายไว้ คือตกน้ำอยู่บ่พี่น้องว่า คือพี่น้องว่าตกน้ำอยู่บ่ บอกซอยกันนี่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ตาย ก็มาบ่หมานแท้มื้อนี้ เอาไป ยามไปเรื่อยๆ ไปไสล่ะอยู่นี่ นี่ก็หมายไว้บ่แม่นบ่หลังหนึ่ง โอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิห่างแถวนี้ล่ะพี่น้อง บ่าวมี โคตรงงเลย บ่วงเสียได้จั่งใดวะ โอ้ย กูงึดวะ มุดมัดแล้วเด้นี่ ไป เสียแล้วเสียไป หาแล้วพี่น้องบ่พ้อ น่าจะแม่นแมวแล้วเนาะพี่น้องว่าบ่ อุ้ย ขว้างนี่มางามแท้ น่าจะแม่นแมวเนาะครับเนาะ คิดไปจั่งซี้สิได้สบายใจ เอา คันบ่ได้หยังจักตัวก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่วงเสีย เออ โอ้ย ได้ปลาไปปิ้งจักหีบแหน่เด้อ ครูบาเอ้ย ดอกสุดท้าย บ่ถืกอีก บ่ถืกอีก สักไปเข็งดิเดี๋ยวนี้ เบิดความคิดแล้วพี่น้อง โอ้ย ส่ำนี้พี่น้องผมนะ ครับ สวัสดีครับ ได้ปลาค่อน้อยตัวเดียว เหลือเสียละกะบ่เสียใจหรอก บ่หมาน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอโทษหลายๆ พี่น้อง บ่หมาน ปลาค่อน้อยตัวเดียวอะ ตัวท่อโป้มือนี่ เบิดคืนเลยพี่น้อง 3 ชั่วโมงบ่ได้หยังเลย